ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนี้นะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือใครคิดที่รองานอยู่มีโอกาสได้งาน การเงินหมุนเข้าจ่ายออก การเงินราบรื่นดีนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้โยกย้าย ได้โยกย้ายอะไรบางอย่าง ย้ายงาน ย้ายบ้านนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะทำบุญเสริมดวงด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงหรือปล่อยนกนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีส้ม สีแดง แล้วก็สีขาวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หกสองหนึ่ง นะคะ สามหกสองหนึ่ง นะคะ สามหก แล้วก็สองหนึ่ง นะคะ ให้สี่ตัวเลยนะคะ สามหกสองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ